โฟกัสผิดจุด แอร์ภัณฑิลา อวดท้องโตเจ็ดเดือนชุดแม่แย่งซีนสุดๆ เวลาผ่านไปไวจริงๆสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวชื่อดังแอร์ภัณฑิลาที่ในตอนนี้ เธอกำลังตั้งครรภ์ทายาทคนแรกอายุครรภ์ได้เจ็ดเดือนแล้ว และในตอนนี้เธอก็ได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อน บินลัดฟ้าพาลูกในท้องไปเที่ยวญี่ปุ่นล่าสุดทางอินสตาแกรมส่วนตัวแอร์ภัณฑิลาได้มีการออกมาเผยภาพวิวสวยๆพร้อมกับปวดท้องเจ็ดเดือน ที่บอกเลยว่าท้องโตขึ้นเยอะมากแต่คุณแม่ก็ยังสวยออร่าพุ่งสุดๆพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า พุงแอร์กับภูเขาอันไหนใหญ่กว่า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณลูกพองค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ่อแอร์เอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบันนี่แอร์ แต่ที่ทำเอาหลายๆคนต่างหลุดโฟกัสก็คงจะเป็นชุดคลุมท้องสุดแหวกเว้าของว่าที่คุณแม่แอร์ภัณฑิลา ที่มีความสุขเซ็กซี่ไม่ไหว